แต่แต่เฟิร์สเนี่ยพี่เปาพี่เปาพี่เปาเจอบ่อยละ
ใช่ฮะ
เจอเจอเจอครั้งที่สอง
อ่า
ใช่
แต่มึงเนี่ยไม่เคยเจอ
ครั้งแรกเลยพี่
เราอะไรยังไงวะ
เรามาจากว่า
ประวัติอะไรเป็นยังไงอยากอยากรู้อยากรู้อยากรู้เพราะพี่เข้าเพิ่งเข้าวงการใช่ใช่
ประวัติผมเหรอ เข้าวงการคือประวัติผมก็ไม่ได้อะไรมากหรอกพี่แต่ถ้าเกิด
อ่า
เริ่มแข่งมาจากอ่าเกม CSGO ครับเกม CSGO แล้วก็มาวาโลนะครับที่แบบว่า
อ่า
สายยิง
อ่าใช่เป็นสาย
สาย APS ทั้งหมดเลย
สายยิง
ใช่
นี่ยุยุ
สายยิง
สาย
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วโทษทีน้อง
ตอนนี้ยี่ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
ใช่
ยี่สิบสี่เองอะ
ผมยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากูยี่สิบเจ็ด
เฮ้ยพี่เปา
ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกัน
โอ้พี่พี่เอาใกล้เลยเหรอ
ใกล้ ใกล้เคียงกันยี่สิบเจ็ดไงประมาณยี่พี่ก็ยี่สิบเจ็ดพวกเรายี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ถ้าวันนี้มานี่กะแบบว่าจะอุดหนุนข้าวสารพี่เปาเลยนะ
เอาไปดิมึงเอาข้าวสารกู
เขาเลิกขายแล้ว
เลิกขายก็เหี้ยแล้วยังมีอยู่ไอ้สัตว์ยังมีอยู่ไอ้เหี้ย
เครียด
เลิกขายก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์เออบาสก็คือเริ่มจาก CSGO เป็นหลัก
ใช่ครับผมแล้วก็มาเอา
แล้วก็ Valo
Valorant ครับ
Valorant
ใช่
เล่นเกมได้อยู่เท่าไหร่เนี่ย
ผมเล่นเกมเหรอจริงๆแล้วผมเล่นเกมตั้งแต่อายุประมาณเก้าขวบ
เก้าขวบ
ประมาณนั้น
สิบสิบห้าสิบสี่ปีที่แล้ว เอ้ยสิบสิบห้าปีที่แล้ว
ใช่พี่
โอ้
สิบห้าปีแล้วมีอะไรเล่นวะหนึ่งจุดหกเหรอ
หนึ่งจุดหกแล้วก็แบบว่าเอ่อฮับไลท์อะไรเงี้ยปล่อยเห็บอะไรเงี้ยพี่
ฮับไลท์ ยูริ
เออยูริประมาณนั้น
เล่นแต่เด็กเลย
เล่นตั้งแต่เด็กแต่คือแบบว่าเราก็ไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นจะมาช่วงบูมบูมหลังที่
อ่า
CSGO มาก็คือเป็นเกมแรกที่เริ่มแข่ง
เออ
เริ่มแข่งแบบจริงจังอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่เริ่มแบบ
แล้วทุกทุกวันนี้เป็นตัวแข่งไหม
ทุกวันนี้เป็นตัวแข่งครับ
ตัวแข่งเลย
ใช่ครับอยู่
ตัวจริง
คือแบบว่าสั่งแบบ
บัสมึงรู้จัก iHAVECPU มาก่อนไหม
รู้จักพี่
ใช่เหรอ
รู้จักคือไอ้คือเพื่อนผมอ่ะ
คีโมชิบหายเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่จริง JohnOlsen อะไรเงี้ยที่น้องผมอะเรียนอยู่มอกรุงเทพอ่ะ
อ่า อ่า
มอกรุงเทพอะไรอย่างงี้ก็สั่งจากร้าน iHAVECPU เหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่
เออ
อยู่แล้วแต่คือผมก็ไม่ได้รู้จักลึกอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตอนนั้นแบบว่าคู่แข่งที่มาหนักๆตอนนั้นน่าจะเป็น JD ที่เขาเดินขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวไม่
อ๋อ
เฮ้ยอย่าไปนี่
ขอโทษครับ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 
ช่วงช่วงนั้นผมก็สั่งเลย
อ่าใช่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 
ช่วงเอ้ยแต่คอม
อ่ะอ่ะไอสัตว์ เออ เอาเข้าไปไอ้เหี้ย
แต่คอมเครื่องที่ผมเอามาก็สั่งมาเหมือนกันครับ
อ่าโอเค พอแล้วไอ้เหี้ย พวกมึงนี่มันแบบไม่ได้คือเป็นคนในสังกัดกูนี่โอ้โหคือยิ่งวันนั้นกูเจอไอ้ก๊อฟมาไอ้ก๊อฟของเจ็ดมา
เออ
เล่นกูยับเลย เล่นกูตรงแบบตรงแฟนกูต้องโทรมาบอกว่าบอกให้ไอ้ก๊อฟหยุดพูดได้แล้ว
ใช่เหรอ
ปิดปิดไลฟ์ไปเลย เออ จริงๆควรนะ
ไอ้บ้าสมันไม่คุยมันด่าดิ
วันนี้เข้ามา
ไอ้ไบร์ทมันชอบด่าคนดูเหรอ
ไม่ผมผมไม่ชอบด่าคือใครพูดดีด้วยแบบใครพูดดีกับผมผมก็พูดดีกับเขามันก็จะมีหลาย
มันด่าเลยมันไม่ไม่คุยอะมันด่าเลย
อ๋อ
รูปแบบ
พี่ไม่เคยมึงพูดดีกับใครอ่ะ
เฮ้ยจริง
ใช่เหรอ
ใช่พี่ใครเข้ามาพูดดีผมก็พูดดีกับเขา
มึงก็เบาเสียงสิเออ
อ่านชั้นเดียวบัสกับเฟิร์สรู้จักกันได้ไง เฟิร์สเข้ามาเป็นติ่งผมในทวิตครับ
ใช่เหรอ
อ่าจริงจริงช่วงนั้นมันกำลังแบบว่า
ไม่แต่ผมมารู้จักอยู่แล้วแบบ GTA อะไรเงี้ยผมเข้าไปเล่นในวอตไง
อ่า
รู้จักเขาในนามดูไว้อะไรเงี้ย เราก็นึกไม่ถึงเพราะว่า
อ่า
คนในสังกัดผมมาที่รู้จักกับเฟิร์สจริงๆอ่ะจะมีโจ๊กที่เป็น manager ทีมผม
อ่าใช่
อ่า
ที่เขาทำงานอยู่กับเฟิร์สด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
แต่คือแบบเฮ้ยผมว่าโจ๊กลูกพี่มึงเข้ามาบิดกูด้วยว่ะ
อ๋อ
เออ
ลูกพี่กูบอกว่ามึงลอกดีเขาบอกเงี้ย
อ๋อ
ผมก็เลยแบบเออเป็นแบบว่าเลยได้คุยกันมาเข้าไปใน TeamSpeak เขา
อ่า
อืม แล้วรู้จักกันมานานยัง
ได้รู้จักกับ โอ้ยเพิ่งเพิ่งรู้จักกันเลย
ช่วงเดือนหนึ่งได้ปะเดือนสอง
ใช่เดือนหนึ่ง
อ๋อรู้จักกันเดือนเดียว
เดือนสอง
เดือนสองเดือน
เองเหรอ
เดือนสอง
อ๋
ใช่
เดือน
อ
มันก็มารู้จักเพื่อนๆใน AA เนี่ยแหละครับก็
ใช่
อ๋อ แต่เฟิร์สก็รู้ก็อยู่ใน AA
มันเป็นแผนการผมจะเอาตัวมาฟรีๆไง
อ่า
ใช่
มันเป็นแผนการ
ใช่
อ๋อแต่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้ตัวเด็ด
อ่า
ชอบด่าคนดูเขา
ไม่ไม่หมายถึงผมจะเอา JohnOlsen ผมไม่ได้เอามัน
อ๋อ JohnOlsen อ๋อ JohnOlsen เหรอ
ผมไม่ได้เอามา
อ๋อที่จริง JohnOlsen ก็มานะ
ใช่
เออ JohnOlsen ก็มานะ
เอาหนึ่งให้มันมาออกกล้องเลยมา
ทำไมพี่บอกเอาควายมาออกกล้อง คือไม่
แล้วด่าไอ้เฟิร์สทำไมวะ
ไม่ใช่แบบ
ไม่แล้วมันด่าไอ้เฟิร์สแรงทำไม
คือการที่การที่บอกเอาควาย
คนดูเขาจะจะด่าเฟิร์สแรง
เหรอเขาด่ากูเหรอ
คือการที่บอกเอาควายมาออกกล้องนี่คือเป็นเรื่องปกติเหรอ
มันนู่นไม่เกี่ยวผม
เหรอมันด่ามันหมายถึงใครเขาใช้หมายถึงใคร
หมายถึงไอ้บ้านนี่ไม่เกี่ยวผม
มันใช่ไอ้บัสเหรอ อ๋อเหรอนี่เรื่องปกติเหรอ
ใช่ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมของผมฉันน่ารัก
อ๋อใช้น่ารักใช่ไหม
สาวด้วยสาวเยอะด้วย
อืมไม่มาผลิตไม่ คือเวลาออกมาเนี่ย คือมาเป็นเด็กในสังกัดของพี่เปาเนี่ยก็เบาๆกันหน่อยนะพวกมึงอ่ะ
อ่า
ในชงในแชทเขาอ่ะเดี๋ยวเมียเขาเห็นกันเดี๋ยวก็ได้ปิดไลฟ์กันอีก
เออ
คือตอนนั้นมาที่มึง แล้วมึงที่ครั้งแรกที่กูอยู่ของกูดิอ่ามึงเล่าดิอ่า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 
ครั้งแรกครั้ง อ่าครั้งแรกที่ผมมาคือผมลง stream แล้วผมบอกเฮ้ย
อ่า
iHAVECPU พี่เปานี่หว่า
อ่า
เฮ้ยทุกคนเข้าไปหน่อยดิบอกนี่บอกมาสปอนพี่บัสหน่อยเอาเขาให้พี่บัสหน่อยครับโอ้โหตอนแรกอะผมผม late ไปใช่ไหมแล้วผมก็ดูแป๊บนึงแล้วผมก็ออกมา
อ่า
มันมีเด็กทักก็บอกว่า ชิบหายแล้วพี่บัสผมโดนพี่เปาด่ามึงไปขอโทษเขาแทนกูเลย <laughs> กูบอกเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
คือมัน late มาไม่รู้ว่า late ไง แล้วพี่กำลัง IRL กำลังแบบพูดสเปคเครื่องกันมันๆเลย
พูดแบบว่าพูดพูดแบบสาระ
กำลังพูดแบบสาระเต็มที่เลยซีกำลังซีเรียสกำลังพูดแบบสาระ
ซีเรียสซีเรียส
แม่งมาจากไหนไม่ช่องแชทบอกประกอบคอมให้บ้านหน่อยประกอบคอมให้บ้านหน่อยประกอบคอมให้บ้านหน่อย donate คอมหน่อยเปา donate คอมไอ้มีไอ้เปาไอ้เปาก็มีนะหลบมาคือแบบไอ้เหี้ยกูกลายเป็นกูกลายเป็นไอ้เปาตอนไหนเนี่ยไอ้สัสคือมึงกูบอกอะไรของมึงเนี่ยกูบอกคือใครบัตรไหนใจเย็นๆเนี่ยฮะประมาณนั้น
ใช่
อืม
ไม่ได้ไปหรอกมึงอะ
เฮ้ยเกินไปเบิร์ด
พูดมาก พูดมากมายแต่แต่ควายเหมือนเดิมอย่างนี้ไม่ได้เหรอคือคือ
โอ้โห
คือไม่เข้าใจว่าคือทำไมมึงทำไมแบบทำไมแชทถึงจะเป็น
อ่าแชท
ช่องมึงถึงเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
คือ
เรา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 ตอนแรกเราทำทำในทวิตมาปะหรือว่ายังไง
อ่าตอนแรกแบบว่า stream ในเฟซเล่นๆอย่างเงี้ยพี่แล้วก็มาในทวิตมามาในทวิตพักหนึ่งก็กระแสตอบรับก็คือดีเหมือนกันนะ
ครับ อ่า อ่า
มาวันแรกก็คือ ไม่ได้บอกใครเลยคือคนเขาแบบว่าบอกให้ผมไป stream stream อะไรเงี้ยพอผมมา
อ่า
stream วันแรกคนดูก็สามร้อยกว่า
อ่า
แล้วมันก็
ในเฟซเหรอ
ใช่เอ้ยอ่าในทวิตพี่แล้วก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยหกร้อยพันกว่าสองพันสามพันสี่พันวันนั้นห้าพัน
ครับ ในทวิต โอเค
มึงน่าจะเกิดสุดใน
หกพันอะไรเงี้ย
มันมีไลฟ์หนึ่งที่พี่ก๊อฟเขาไลฟ์อยู่
อ่า
แล้วมันเหมือนสัมภาษณ์
อ่า
หลังแข่งจำได้ไหมอ่า
อ๋อสัมภาษณ์หลังแข่งอ๋อ
นั่นแหละอ่าทำให้ผมรู้จักมัน ผมว่าไอ้เหี้ยใครไวะไอ้สัตว์ คือผมมันก็แข่งมาเหมือนกันใช่ไหมเมื่อก่อนผมก็เป็นนักแข่งแต่ผมแข่ง
อ่า
PUBG แล้วผมค่อยผ่านตัวมาเล่น
อ่า
GTA มาเป็นสตรีมเมอร์เต็มตัว
ครับ
คือผมก็แข่งมาแบบเวลาสัมพงสัมภาษณ์อะไว้หน้าเขานิดนึงก็จะคุยแบบพูดไปเรื่อยอาจจะขิงให้ตัวเองนิดหน่อยไอ้ที่มันด่าเขายับเลยฝั่งตรงข้าม
อ่า ใช่เหรอ
ไม่คือ
อ่อนครับฝั่งนั้นอ่อนครับไม่พูดอย่างเงี้ย
มันด่าไม่เอาทรงเลยเหรอ
โอ้โห
คือคือคือมันเคยมีประเด็นกันมาแหละแต่ก็คือเรื่องมันผ่านมาแล้ว
อ่า
ก็คือผมก็ใส่สุดแค่นั้นเอง
สุดเลยอ่ะ
ก็คือแล้ว
มันด่าสุดเลยอ่ะ
มันด่าสุดเลยเหรอ
มันด่าสุด
มีมีประโยคที่เขามันด่าแข่งจบแล้วมันยังด่าแข่งจบก็คือ
ก็เขาสัมภาษณ์หลังแข่งจบไง
ใช่มันก็คือจบแล้วปะ
ก็จบแล้วมันก็บอกว่าอ่อนบอกฝั่งนู้นอ่อน
ใช่เหรอ มันมันพูดอย่างนี้เลยเหรอ
บอกว่าผม
มัน
ไอไอที่เขาชนะแบบหนึ่งอ่ะมันอ่อยให้อยากรู้เฉยพูดอย่างเงี้ย
เรื่องความขิงของมันเนี่ยนะ
เออ มันไม่มันเอาจริง
อ๋อเหรอ
มันพูดจริง
ใช่เหรอ
มันพูดเดี๋ยวตอนนั้นผมผมก็ไปเจอคลิปมาพี่ก๊อฟไงเพราะผมสนิทอยู่กับพี่ก๊อฟมาตั้งนานแล้วผม
พี่กอฟเขาได้ไปดูแข่ง Valorant
ใช่ใช่
อ่า
ใช่มันก็เป็นรายการในแบบว่าคัดตัวแทนไทยไปแข่งรอบใน Southeast Asia พี่
ลงไปโดยังลงไปโดยัง
นี่เขาไหมเหรอ
เออ คอมไอ้เฟิร์สแล้วไงต่อ
ของน้องของน้อง
นั่นแหละ
ของน้อง
น่าไปแข่งใน Southeast ก็คือต้องคัดในทีมไทยไปปกติมันจะมีสองสล็อต
อืม อ่า
ทีมไทยก็จะเอาสองทีมไปแข่งแต่ตอนนี้มันมีสามก็ทีมแรกได้เข้าไปแล้วทีมที่สองเป็นทีมผมก็เจออย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
มึงได้หรือยังเหอะ
ก็คือแบบว่ามียิงซ้ำศพอะไรกันมันก็เป็นธรรมดาในเกมอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
สามศพอีกแล้ว
อ่าซ้ำศพก็คือมันเป็นธรรมดาใน
เฉย
เฉยเฉยเฉย
เกมสำ สำหรับผมผมเฉยๆมากเลยคือมัน
ๆมึงซ้ำไหม
ซ้ำมันเละเลยแบบเป็นแท่นขุดเจาะเลยพี่แมตช์ผมอะ
ๆตอกเสาเข็มเหรอ
คือแบบคือแบบว่าทีมมันมีห้าคนใช่ไหมพี่ห้าห้าใช่ไหมมันมันวิ่งผ่านมาเนี่ยมันวิ่งมาตัวแรกเนี่ยผมยิงตายตัวหนึ่งผมไม่ยิงอีกตัวหนึ่งนะผมยิงซ้ำศพมันก่อน
อ่า อ่า
แล้วผมก็กลับมาเติมแม็กค่อยไปยิงอีกตัว
อ๋อขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยแท่นขุดเจาะเลยแมตช์ผมอะ
ก็มันก็มันเล่นเป็นเสาเข็มอะมันตอกเสาเข็มเลยอ่ะ
รอ คือมันกูเข้าไม่ถึงกูไม่ได้เล่นขนาดนั้นคือพวกมึงอะไรกันวะเนี่ย
คือ
แต่สำหรับผมมา
อ่า
คือคือคือมันเหมือนเป็นการแบบว่าบัฟฝ่ายตรงข้ามด้วย
เฉยๆผมเฉยๆ เอาจริงมันเป็นจิตวิทยานะ ถ้าแบบว่าทำปุ๊บแล้วฝั่งนู้นอารมณ์หลุดหัวร้อนเขาเรียกว่าสติหลุดเนี้ยมันก็ทำให้
ใช่
ทำให้แบบ
เราได้เปรียบไปเลยนะ
ใช่
ทำให้แบบ drop มัน drop ลง performance มัน
อ่าใช่เขาเรียกว่าแบบ
drop ลงอะไรเงี้ยเป็นจิตวิทยา
ใช่จิตวิทยา
แต่แต่แต่คือในทางกลับกันถ้าเกิดฝั่งนู้นเขาเกิดโมโหจริงอะไรจริง มันเป็นเรื่องในเกมก็จริง แต่ถ้าเกิดเขาโมโหจริงเราแค่ขอโทษเขาไปแค่นั้นเองครับ
อ๋อ
ใช่ด่าโดนบัฟมา
แต่อย่างไรฟ้าก็ไปด่าเขาดิ่งเหมือนกัน มันไม่แปรงฟันมันมันมันไม่แปรงฟันอะเขาก็ดิ่งเหม็นๆนะ
มันด่าดิ่งเลยเหรอ มึงไปด่าเขาดิ่งอยู่ตลอดเลยเหรอ
เนี่ยเขาบอกเนี่ย มันลดความกดดันได้นะ
ว่าไง
ผมว่าเวลาตะโกนใช่ มันลดความกดดันได้ครับผม
ใช่ป่ะมึงปากเหม็นใช่ไหม
เอ้ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันแปรงฟันทุกวันครับ
เขาก็ชอบถามว่ามึงไม่ค่อยอาบน้ำเมื่อกี้มีคนถามเยอะว่ามึงไม่ค่อยอาบน้ำแล้วก็มีคนบอกให้พูดมายามกมายามกใส่มึงอะไรอย่างเงี้ยกูก็
มายมกเฮียอะไรของมึงไอสัตว์ที่มา stream สาระเนี่ยมายมก
ไอ้ยมกคืออะไรอ่ะ
อบหน้าเลยไอ้เฮีย
มายามกคืออะไรวะ
ไอ้ยมกคืออะไรวะ
แม่งคือคือ
เออกูไม่รู้อ่ะ
เวลามันมา donate อะพี่ คือซิริมันจะพูดก็อยากจะให้แบบ
เออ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 
ถามแบบว่ามีสาระเออ แบบบางทีผมก็ไม่ได้อ่านแชทเพราะว่าผมผมโฟกัสเกมใช่ไหมแม่งส่งมาอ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 าสระอาอย่างเดียวไง
ครับ อ่าอ่าแล้วแต่มีมายามก
แล้วซิริมันก็พูดมาใน stream วันนั้นคนในช่องแชทจะมวยกันเฮ้ยมึงส่งเหี้ยอะไรนักหนาวะ
เออ
กูรำคาญกับมึงนะกูบอกเอ้ยอย่าตีกันน้องใจเย็นอย่าตีกันมันก็มาเหมือนกับมาคุยกันปกติ
อ่า
เพราะว่าบางคนมันส่งแบบ พี่หนึ่งร้อย bit เนี่ยแม่งสี่สิบเก้าบาทแล้ว
เออ
แม่งส่งกันเหมือนตังค์ไม่มีความหมายอะ
ใช่เหรอ
ไม่มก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 อยู่งั้นน่ะ คือแบบแล้วผมก็นั่งเล่นเกมเงี้ยจังหวะหนึ่งหนึ่งเงี้ยคือแบบว่าถ้าเกิดเราใช้สมาธิเราใช่ไหม
อ่า
กำลังจะยิงมันเนี่ย
บิดบิดมันดัง
ชนะเลย
อ่า
ไม่ยมกไม่ยมกไม่ยมกมาคือไม่ต้องเล่นแล้วเกมมาพี่จังหวะนั้นอะคือแบบอื้อหือ
อ๋อ
อาการหนักเลย
เขามาแกล้งมึงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันมีแบบว่า คือเหมือนจะแบบคล้าย ๆแบบ ใช้ point ในช่องทางทวิตอะไปแทงกันว่าเกมนี้จะชนะหรือจะแพ้อะ
อ่า
แต่เป็น point ที่แบบว่าไม่เสียตังค์คือแบบว่า
อ่า
point ที่เราเข้ามาร่วมแบบใช่
คอยดูคอยดู
point ดูอะไรเงี้ย
เออ
คือพอมันมาแทงกัน มันก็ใช้ตรงนั้นอะว่ามันอยากได้ point ทวิตอะมันเลย bid มาให้ผมก็ประสาทเพื่อมันจะได้แบบ point ของทวิต
อ๋อ
อะไรเงี้ยเข้าใจว่าพี่
อ๋อเข้าใจ
ไอ้ฝั่งที่เชียร์ให้ชนะก็เฮ้ยสู้ๆครับพี่ผมทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยไอ้ฝั่งที่อยากจะลุ้นให้แพ้แม่งก็ส่ง
ไอ้ฝั่งแกล้ง
bid มารบกวนสมาธิเราจังหวะเราจะแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะโอ้โห แม่งมีทุกช่องทาง
หรือมันจะมีมายามายามกคือแบบเช่นเช่นแบบไงส่งแบบอาอาอาอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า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 บางทีก็ โอโอริโอนั่นแหละครับ ตอนแรกใจหายเลยนะ
อ่า
ตอนแรกใจหายเลย แบบพี่บัส ไอ้เหี้ยอื้อหือไม่อยากพูดว่ะเว้ยไลฟ์ไลฟ์พี่เปา
ทำไมวะพูดได้ไม่เป็นไร
ไม่แล้วบอก
โอ้ยอย่าเลย
แล้วบอกไอ้เหี้ยโอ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 ริโอแม่งทำให้ผมอ้วน
อ๋อ อ๋อ กูเข้าใจละ มึงไม่อยากพูดไรกู มึงอะไม่ควรพูดดีละ กูไม่ได้ให้แม่งพูดเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ดีไม่บินไอ้สัตว์ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค
อ๋อ
เข้าใจแล้ว
อ๋อทำไมพูดน่ารักเลยพี่เปาหันมามองหน้ากู
ก็บอกแล้วมันสลิมเชื่อผมยัง
มันเป็นสลิมเหรอ
มันสลิมไปบัสอะ
ไม่คือคือผมไม่ได้เป็นสลีมจริง
ไม่สลิมเฮียมึงโพสต์หน้าเพจชงสมบัติเจริญอยู่
ผมก็จะเลยเฮียอะไรแม่งแม่งบอกพี่ผมทำ fan art ให้พี่กูนึกถึงพี่ก๊อฟเลยแม่งทำโมเดลให้พี่ก๊อฟโคตรเท่เลย
เออ
อ่า
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเปิดรูปให้ดู แม่งทำมาให้กู แม่งทำมาให้กูแบบกูหมดศรัทธาเลย
เอาก็ fan art ไง
เนี่ยพี่มันทำมาให้ผมใน fan art นะ
เนี่ยเหรอ
อ่า
ไอสัตว์แล้วหน้าขาวดำด้วยไอ้เฮีย
เออผมรักพ่อเพราะว่าอย่างนี้ แม่งหมดหมดศรัทธาในแบบว่าช่องแชทกูเลย ตั้งแต่ตอนนั้น
อุ้ยอย่างเหี้ยเลยตกลงมึงมึงไม่ใช่สลิมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเคไม่ใช่สลิมโอเคโอเคโอเค
จะบอกว่าพี่ปอเป็นสลิม
ไม่เป็นไอ้สัตว์เหี้ยพ่อมึงก็ถามเหี้ยเลยเนี่ย
ไม่ถามกูบ้างเลยเหรอ
กูเป็นสลิมปะ
เออ
เฮ้ย รู้อยู่
เออไม่อยู่ไม่เป็นไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น ไอ้บัสแล้วแล้วทำไมช่องแชทถึงแบบของมึงถึงแบบมึงทำไมมึงโหดโหดสัตว์เลยวะน่าจะโหดสัตว์ในทวิชตอนนี้นะ
มันมันมัน
โหดโหดโหดแต่แต่เป็นโหดในในโหดที่ไม่ละลานคนอื่น
มันมัน
อ่า
ใช่ผม ผมว่ามันก็เอาแค่ของมันเองของมันเอง
แต่แต่น่ารักดีนะน่ารักดีนะคือมันก็รับได้พี่พี่เข้าไปดูทุกครั้งอะดู
ใช่ผม
ด่าพ่อมันยังไม่โกรธเลยอะ
มาดู มาเออมาดูมาดูควายเล่นอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พี่พี่พี่ พี่พี่พี่เปาใช้รหัสเกียนๆมาด่าผมปะเนี่ยพี่
ไม่ไม่เคยกูไม่กูไม่กูไม่กล้าไม่ใช่กูไอ้เหี้ยกูไม่ได้ด่าใครกูไม่ว่างกูไม่มีเวลาอะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ย
อ๋อไม่เคย เนี่ยคือคือแบบว่าผมถือว่าการที่ผมมา stream เนี่ย
อ่า
มันทำให้คนดูมันคลายเครียดด้วย
อืม
แล้วคำว่าคือเราคลายเครียดไปคือเขาจะพูดอะไรกับเราก็ได้ เราก็จะพูดอะไรกับเขาได้ แต่คือคำว่าพูดทำร้ายจิตใจอ่ะ คือแบบผมเป็นคนกลั่นกรองได้ว่าไอเนี่ยมันมาแนวจริงจังหรือว่ามันจะพูดเล่นๆ
เออ
แซวเราเล่นๆใช่ไหมพี่เราจะสัมผัสได้
อ่า อ่า
ใครที่มันมาแบบโหอยู่ดีมาใส่เราไม่หยุดเลยแบบ
บวกกับระยะเวลาตรงนั้นด้วยว่ามันสถานการณ์เป็นยังไง
ใช่เราก็พูดฮาๆไปแล้วมันยังใส่เราอยู่เงี้ยอ่ะชัดเจนแล้วมึงเนี่ยไม่ประสงค์ดีแล้ว
อ่า อ่า
แต่ใครเขาที่แบบว่าอยากจะแบบมีอะไรแบบอยากจะมาเฮฮากับเราอยากจะพูดเป็นกันเองอะไรเงี้ยผมก็เต็มที่กับเขาผมไม่เคยแบนใครเลยนะทวิต
ไม่เคยแบนใคร
ไม่เคยแบนใคร
เอาจริงผมก็ไม่แบน
เหรอ
ผมก็ไม่แบน
ใช่เพราะว่าเขามาเป็นคนดูเรา support เรา เราก็แบบเออพูดเล่นกับเขาได้เต็มที่อะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็เป็นคนหยาบเหมือนกันหยาบหยาบเหมือนกัน
ใช่
ผมก็เป็นคนหยาบหยาบเหมือนกัน แต่กลายเป็นแชทผมกลายเป็นน่ารัก
ชู
แล้วมึงดูแชทกูร้านพี่เปาจะเจ๊งในกี่วันครับอย่างเงี้ยกูต้องแบนไหม
ไม่ อะไรวะพี่ ไอ้สัสช่องแชทใครเนี่ยมาจากไหนเนี่ยจะบอกมาจากกู
โอ้ ไอ้เหี้ยถ้าเขา
ไม่
เลยเฮียกูจบเลยนะ
ถ้าไอ้เหี้ยแล้วถ้าเขาเจ๊งแล้วพวกกูจะอยู่ยังไงอะ
ไม่มันนี่มันมีมัน มันมีเหมือนกันไอ้เหี้ยคือร้านที่ปอจะเจ๊งในกี่วันครับอย่างเงี้ย มี
ไม่ได้
มีงบสองร้อยขอซื้อ iHAVECPU ต่อทั้งร้านอะไรเงี้ย คือมึงแค่กูรู้สึกยังไงวะ กูก็ต้องรู้สึกป่ะ
เออ มึงสลิมไม่รู้จัก
เกี่ยวเหี้ยสลิม
ที่จริงแล้วจอไอ้จอไอ้ JohnOlsen นี่คือคือคนชื่ออะไรนะชื่อตาลเหรอ ไม่ใช่
ใช่อาจารย์เนี่ยผมเรียกมันขึ้นมา
อยู่ข้างล่างอ๋อโอเค
แป๊บนึงเดี๋ยวเรียกอาจารย์มาออก
JohnOlsen JohnOlsen นี่ดังไหมครับ พี่เปาไม่รู้จักเลย ดังไหมเพิ่งรู้จักวันนี้
นะผมก็รู้จัก
ใช่เหรอ
ผมก็รู้จัก แต่มันไม่รู้จักผมนะ ผม
ไอ้เหี้ยไม่กูไม่รู้จักวะ
โนหนึ่งซีพี่ตอนเนี้ย
เหรอ
score rank มันอะคือ score rank มันใน Southeast Asia มันอยู่อันดับหนึ่ง
เขาเคยอยู่ทีม
เขาบอกดังไวบัสอีกเหรอ
ดังกว่าผมอีก
เอาเหรอใช่เหรอ
ถ้าถ้าถ้าในมุมนักแข่งถ้าใน
จริง
เอางั้นกูไม่กูไม่กูไม่สนใจมึงละ
มุมนักแข่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้โหยี่เดียว
มึงเอาโลโก้กูลงได้เลยเอา
ไปแล้วทุกคนเจอกัน
เอาพี่ตาลเอาเอาเอาตาเอาตาลดีกว่าเอาน้อง
ได้ได้ได้
เฮ้ยแต่ JohnOlsen เคยอยู่ทีมเดียวกับผม
ตาลดีกว่า อ่า
ทีมอะไรบิยอนนะ
ใช่ใช่แต่คนละเกม
อ๋อ
rank หนึ่ง C เลยเหรอ
มันคือโนนหนึ่งอะ
rank หนึ่ง C
มึงก็ไปอวยมันเดี๋ยวบอกมันมาเจอกูที่สัตว์
เอ้ยขึ้นมาดิอ๋อเหรอ เออ ขึ้นมาดิ
มึงบอกมัน
ชั้นชั้นอะไรอะพี่เปา
ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองขึ้นมา พี่เปาเรียกมึงอะเขาบอกเขาจะบูทลมใส่มึง
ไอ้สัส
ไม่รู้มึงขึ้นมาแล้ว
ชั้นสองสวัสดีสวัสดีพี่เอ็กซ์ด้วยครับสวัสดีพี่เอ็กซ์ด้วยครับสวัสดีพี่เอ็กซ์ด้วยครับสวัสดีครับ
ชั้นสองชั้นสองครับ
อ๋อโนหนึ่ง C
มาหนึ่งตีพี่
อ๋อกูนึกว่า rank ทรง rank C อ๋อ C S E A สัตว์
S E A อะ
เอ่อ Southeast Asia
ใช่เขาเอเชียมันอยู่อันดับหนึ่ง
เอ่อ
บอกมันมาเจอกูมา มึงบอกมันเดี๋ยวเข้าเกมไปหยิบไม้คนละอันเลย
ไม่คนละเกมกันนี่ไงมาแล้ว
อะไรคือบุลม
นี่พี่เปาชวนมาชวนเรา
เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มาเขามาทำไมเขามาทำไมเขามากับมึงอะบัส
มาเป็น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 เพื่อนรักผมเลยเนี่ย
เอาเหรอ
ได้
คนเนี้ยเหรอ
ได้
ควายพอมีเพื่อนหล่อแล้วก็เรียกเพื่อนรักไอ้เหี้ย
เอานี่ไง
เออเพื่อนหล่อแต่หล่อแต่หล่อจริงหล่อจริง
มีเพื่อนสองคนแล้วที่แบบหล่อๆนะ
เออยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ฮะ
เออดูหน้าดิ
ครับไปเลยครับ
เดี๋ยวพี่เปาพี่เปาอยากได้โลโก้ขึ้นอะ
โอ้โหเยี่ยหล่อพูดถึงอะ
โลโก้ขึ้นจอ
ยินดีครับยินดี
อยู่นี่โอ้โห
กูไม่เคยถ่อมตัวอยู่แล้ว
เฮ้ยน้องน่ารักนะ
น่ารักพี่น่ารัก
น้องก็ไม่ค่อยพูดป่ะ น้องก็เป็นคนนิ่งๆป่ะ
ใช่แต่มันชอบขโมยสบู่ผมพี่ที่บ้าน
ขโมยสบู่คืออะไร
แบบสบู่นะมันอยู่แคมป์มาปีหนึ่งมันแทบไม่เคยซื้อสบู่ใช้เองเลยมั้ง
ใช่เหรอ
อ่า
ไอ้ที่ว่ากดแรงๆแล้วไอ้สบู่ตกตีนแล้วออกมาตีนอะไรนะ
ไม่อันนั้นเพื่อนผมอีกคนนึง
ไม่มันก็
อ่า
มันก็ใช้กันได้แค่สบู่เอง
เออโจรกระจอกเนี่ยเหรอ โจรกระจอกคืออะไรวะ
คือกระจอกคือตังค์เติงไม่ขโมยกันพี่ขโมยสบู่ยาสีฟันกันใช้อะ
มัน
อ๋อ
ที่แคมป์อะ
อยู่คืออยู่คืออยู่แคมป์เดียวกันเอาคืออยู่ฟูลเซตเหมือนกัน
ได้
ครับอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่นานแล้วครับตั้งเป็นปีแล้วครับตั้งแต่ทีมแรกๆเลยครับ
อ๋อ ได้ได้วันนี้มาเป็นเพื่อนไอ้บัส
ได้
อ๋อโอเคเอ้ยคุณดูเขาเยอะนะ
เยอะ
เดี๋ยวพี่ไม่พี่เพิ่งรู้จัก
พันเจ็ดพันแปดพันเก้าสองพัน
เออ น่าสนใจ
สามพันสี่พัน
เออ
สามพันสี่พันเลยเหรอ
นั่นมันละ ไอ้เหี้ยมึงหลุดเฟรมเลยบัส
ไม่เป็นไรพี่คุยไปก่อน
มึงไม่ต้องเข้ากล้องแล้วไอ้เหี้ยเออ
ถ้ามึงนั่งก็คนเดียวอ่ะ
เออผมนั่งคนเดียวน่าจะเต็มจอ
มึงต้องมาข้างหลังอะไอ้สัตว์
เออได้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 ครับ
โอ้โห นี่ไม่มีแต่คนมีแต่สตรีมเมอร์มาว่ะ จริง แต่น้อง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 ตาก็ยังไม่ชินไม่ชินไม่ชินพี่เปารู้จักพี่เปาไหมครับรู้จักมาก่อน
ก็รู้จักครับก็ดู
ดูบ้าง
พอ ดูบ้าง
เวลาพี่เปาไลฟ์สดเงี้ยเหรอไลฟ์เครื่องเงี้ยเหรอครับ
ครับ
อ๋อโอเคโอเคไอ้ยน้องมันนี่น้องมันไม่เหมือนมึงเลยว่ะ
ไม่พี่มัน
น้องเขาเรียบร้อยอ่ะ
ไม่พี่ยังไม่รู้จักมัน
ใช่เหรอ
ใช่พี่ยังไม่ได้สนิทกับมัน
ใช่เหรอ
จริง
ต้องถามว่ารู้จักเปล่าพี่เปาอ่ะหมายถึงข้าวสารพี่เปาอ่ะรู้จักหรือเปล่า
รู้จักข้าวสารเหรอ
รู้จักว่าข้าวสาร iHAVECPU อ่ะ
ไม่ใช่
คืออะไรข้าวสาร
เนี่ยมึงไม่รู้จัก
เอาแย่ละ
มึงเป็นคนในสปอนนี้
ข้าวไม่ต้องแดก
เข้าไปตั้งแต่
เออ ไม่รู้จักข้าวไม่รู้จักข้าวอ้าวพี่ขายข้าว
มันนี่เอ้ยแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมลากมันไปติวงานก่อน
เขาไม่ได้ขายคอมนะเขาไม่ได้ขายคอมนะ
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมลากมันไปติวงานก่อน
ไม่มึงก็ไม่ได้เตรียมอะไรกูเลยเพื่อน
ไม่ พี่เปาขายข้าวสารด้วย ไม่ได้ขายคอมอย่างเดียว
อ่า
ข้าวสารคอมแรงอ่ะนะคือ
คอมหวานข้าวสารแรง
คอมหวานข้าวสารแรงเหรอ
เออคอมหวานข้าวสารแรง ใช่โอ้ไม่ได้อินเลย
อืม
ดูคอมไปบัสดีกว่าแล้วไอ้ตาลตาลอยู่ full set เหรอครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยบัสที่คอมมึงไม่ใช่เครื่องนั้นเหรอวะ
อะไรนะพี่เครื่องไหน
คอมเครื่องที่เครื่องเดลอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องเดียว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่คอมเครื่องนี้
ขอเคสสีเหลืองเหรอแล้วมีทุกคนบอกเอาเคสสีเหลืองมันมันช่วยอะไรวะ
เออ มึงเอาไหมสีเหลืองอะ
มีด้วยเหรอเคสสีเหลือง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู paint ให้
เฟิร์สที่จัดไปให้น้องเหรอ
จริง
ของน้องของน้องของ
เหรอ
ของน้อง
กูสีชมพูเลย
น้องผู้หญิงไง
เหรอ
ๆ อันนี้เป็น 3080 Ti 5900X X 570 Steel คอมไอ้บัสมันต้องแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ
แรงมากพี่
ฮะ
สตรีมเมอร์สตรีมเมอร์มันต้องถึงจริงนะใช่ป่ะเฟิร์ส
ถูก
การที่มันไป stream อะคอมมันต้องแบบมาก่อน
และยิ่ง GTA เนี่ย มันต้องใช้ภาพความสวยเยอะ
ใช่
อ่า ว่าไป
GTA น่าจะกินสเปคมากกว่าเกมยิงอีก
ใช่ GTA กินสเปคมากกว่าเกมยิง
อ่า
แต่คือเกมยิงมันจะมีเรื่องของ FPS frame rate
อ่ะ
frame rate เข้ามา
เขาเรียกว่าการรัน
อ่า
คือจอเนี่ยพี่สมมติเราใช้จอสามเอ่อสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตใช่ไหม
ครับ
แต่คือคอมเราวิ่งไม่ถึงสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตอะประสิทธิภาพมันก็จะออกมาไม่สุด
ใช่
อ๋อเหรอ กูเพิ่งรู้อะเนี่ย กูไม่รู้มาก่อนเลย ไอ้เหี้ย กูเพิ่งรู้ขอบคุณมากเลยบัสไอ้สัตว์มึงมาสอนiHAVECPU รู้เรื่อง frame rate กับ FPS เนี่ยไอ้เหี้ยกับเฮิร์ตเนี่ยไอ้เหี้ย กูเพิ่งรู้ไอ้สัตว์ ขอบคุณมากที่ให้คำตอบกูกูโหนี่กูอ๋อเลยเหี้ยขอบคุณมากเลยบัสไอ้เหี้ยไม่ได้มึงนี่กูแย่เลยเนี่ยไอ้สัตว์
จริงพี่จริง
โอ้โห กูฟังต้องนานไอ้สัตว์จอเฟรมต้องถึงเฮิร์ตไอ้เหี้ยกูโอ้ยบัสเอ้ย
ไม่ได้ จะไม่ได้ช่วยเฮียเลย
มึงมาสอนกูเนี่ยนะ กูถามจริง โอ้โห หสอนอะไรกูเนี่ย